เธอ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 หรือเปล่า ค่ะคุณปางกำลังแกะผลไม้ค่ะ ต้องทำยังไงต่อคะสิ่งนี้
ไปได้เปล่า
ขอต้อนรับนะคะคุณโอบนิธิวิวิทย์วรางค์และก็คุณเลดี้ปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลค่ะ
ลอง
ฉันทุกคืนให้นอนฝันดี อยากให้เป็นเธอ สาธุ ใจ อาจจะเป็นเธอหรือเปล่า ตื่นเช้าขึ้นมาได้เจอหน้ากัน เธอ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 หรือเปล่า เธอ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 หรือเปล่า
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีค่ะเลดี้ปรางค่ะ
สวัสดีนะครับผมนิธิครับ เย่ก็จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่เพลงเดียวนะครับ เรามีอีกหนึ่งเพลงที่คิดว่าพวกคุณน่าจะร้องตามกันได้ ก็ดูจากอายุอานามแล้ว ครับผมน่าจะร้องเพลงนี้ตามกันได้ ถ้าสมมติว่าคุณร้องเพลงนี้ตามได้ แสดงว่าคุณอาจจะ อยู่ในยุคประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่มีชื่อว่าแค่ที่รักครับผม
ถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรัก
ข้างใจใจยิ่งไปเธอยิ่งไปไกล
You wanna kiss me แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักได้ไหมใจไม่รู้ I wanna love you ห้าม la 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 la. 'Cause I wanna love you.
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันร้อง ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้แอบสอบถามก่อนเลยดีกว่า เนื่องจากวันนี้เราเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เลยสอบถามก่อนเลยว่าเคยลองใช้แล้วหรือยัง
ครับผม ก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แน่นอนครับ ผมยังไม่เคยลองใช้เลยครับผม
<laughs> นี่คือการ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่อยากจะลองใช้มากๆก็คือสิ่งนี้แหละฮะ
จริงใจ เออ
หวังว่าวันนี้จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะฮะ
วันนี้คุณได้ลองแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นการพูดเปรยๆนะคะให้แค่ทุกท่านได้รู้ว่าวันนี้เราควรนะคะจะได้รับ
ครับผม เราควรจะได้ลอง
กลับไป
ครับผม
พูดเปรยๆนะจะมีโต๊ะแรกนะคะโต๊ะแรกเสื้อเขียวๆนะทางด้านนู้นนะคะ
ครับผม อ๋อฝั่งนั้นเหรอฮะ
อ๋อค่ะ
ช่วยผมร้องเพลงด้วยเมื่อกี้น่ารักเชียว
เอาเหรอ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก เนื่องจากตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่โอเค เราอาจจะไม่เคยลองแต่ก่อนหน้านี้เซตาฟิลเรามีหลายผลิตภัณฑ์มาก่อนหน้านี้เคยได้ลองใช้หรือยัง
ครับ ครับผม โอ้ ผมเป็นแฟนตัวยงของ cleanser เลยนะฮะ
อ๋อเหรอ
cleanser นี่เขามีหลายผิวมากๆเลย
ใช่
ใช่แล้วสำหรับผมก็คงเป็นคนที่เป็นผิว
จริง
sensitive ครับผมก็ถือว่าเหมาะกับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอนใช่ครับ
เป็นคนผิวบอบบางอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็เป็นคนผิวผสมด้วย
อือหือ
ก็คือบางวันอยากจะแห้งก็แห้ง บางวันอยากจะมันก็มัน
อินดี้เนาะ
ใช่ครับผม เอาใจไม่ถูกเหมือนกัน ครับ
แต่คนข้างๆนี่เอาใจถูกไหม
ก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะถูกแล้วครับ
ถูกแล้วถูกแล้วนะ
ครับผม
งั้นถามคุณปรางว้าย
ถูกตี ครับ
นึกว่าเอาใจถูกถูกเขาตีเฉยเลย
ครับผม
คุณปรางล่ะผิวเป็นแบบไหนปกติ
ค่ะ จริงๆปางเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะ sensitive มากๆ ส่วนใหญ่แบบทุกๆอย่างที่ใช้จะต้องเป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าเป็นเวชสำอางเป็นอะไรที่มาจากแบบมาจากแพทย์หรือมีการรับรองอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ค่ะ
อ่ะฮะ โอ้แสดงว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันทั้งคู่เลย
ครับผม
อ่ะถ้าอย่างนี้แพ้ง่ายกันทั้งคู่แล้วใครชนะล่ะคะทีนี้
หนูชนะค่ะ
เขาต้องชนะครับผม มันมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ชัดเจน โอเคเป็นมติเอกฉันท์นะคะแล้วในความคิดเห็นของทั้งสองท่านเนื่องจาก
ครับผม
ค่ะ
เราผิวแพ้ง่ายอะอย่างคุณปางอย่างเงี้ยผิวแพ้ง่ายปกติเคยใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวไหม
เออจริงๆปังว่ามันใช้ได้นะคะจริงๆเออถ้ามองว่าอย่างที่ปังบอกว่าปังผิวแพ้ง่ายแล้วส่วนใหญ่เวลาปังเลือกใช้อะไรเนี่ยปังจะพยายามดูผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือมีการรองรับหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นเวชสำอางที่มาจากโรงพยาบาลหรือมาจากคลินิกที่เขาดูแลด้านนี้โดยตรงที่เขาให้ความรู้ด้านนี้โดยตรงอะไรประมาณนี้ใช่
อืมอืม อือหือ อืม อือหือ อ่า จริง
ใช่ครับก็คือเหมือนพอเวลาเราผลัดเซลล์ผิวเยอะเกินนะครับมันจะเกิดอาการแห้ง
อืม อ่า
แล้วมันก็จะเกิดอาการลอก
แล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองคือเป็นคนบอบบาง
ใช่ครับผมคือตอนนั้นเด็กๆเราเป็นเด็กผู้ชายเราไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่หรอกคือโตแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะมาดูแลตัวเองมากขึ้นแต่เราก็ใช้อันที่มันไม่ได้ถูกต้องตามสิ่งที่แบบ
แพ้ง่าย อืม อ่า
เออ ตาม
ที่แพทย์เขาจะแนะนำอ่ะ
ใช่แล้วครับผมประมาณ
เออเราก็บางทีก็สุ่มๆเลือกเอาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราเป็นเด็กผู้ชายเราไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าวันนี้เรามีความรู้แล้ว
เออ
เราลองใช้อะไรมาเยอะๆมากแล้ว
อืมเก่ง
ก็อาจจะเป็นหน้านี้ครับ
เออ <laughs> ก็ดูนะเอาคุณพาปรบมือให้เขาหน่อยนะก่อนเขาไม่เป็นหน้านี้นะเออ
ครับผม
ไม่แต่ทุกวันนี้เขาดูแลตัวเองดีมากๆค่ะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ใครลง skincare เยอะกว่ากันคะ
ผมครับ
ถามจริง
เพราะบาง
ใช่ครับ
ใช้บางแพ้ง่ายบางใช้อะไรเยอะมากไม่ค่อยได้ก็จะใช้แบบเอออะไรที่มันแบบปลอดภัยกับหน้าเราแต่นี่เขาชอบทดลอง
ใช่ ใช่ผมชอบผมจะเป็นหนูทดลองให้เขาอยู่ตลอดครับ
เอ้า
นี่คือเขาตาลุกวาวเลยนะวันนี้มีสินค้าใหม่เขาอยากทดลองมากนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นลองก่อนเลยตอนนี้เดี๋ยวมาลองแบบลองทาให้ดูบนมือก่อนก็ได้
ได้เลย
อ่ะได้ลองละได้ลองละ
บนมือ ได้เลยค่ะขอผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะนี่
ไหนขอชมหน่อย
มาแล้ว
อันนี้จะเป็นตัวโลชั่นนะ พองมากดูทรงแล้วพองมาก
เห็นไหม
<laughs> อาจจะถือไม้ให้ได้อะซึ่งรู้ด้วยว่าจะให้ทาที่ไหนนะ
ขอบคุณค่ะ
หลังมือครับ
หลังมือนะคะ
เป็นการทดลอง
เป็นการทดลองแน่นอน
ใช่ว่าผิวเราจะแพ้ไม่แพ้เราก็จะต้อง
นี่เอามันเพิ่งเปิดนะคะ
ออกไหมออกไหม
อ๋อมันเป็นของใหม่เป็นของใหม่
ทำหนึ่ง
อีกอ่า
โอเค
ได้
แล้วเราก็จะต้อง
ค่ะ
ใช่
ทาให้ทั่วๆหลังมือ
ใช่เป็นไงบ้างรู้สึกตัว texture ตัวเนื้อ
นิ่มนี่ครับ
นุ่มไหมนุ่มไหม
ใช่มันเป็นโลชั่นใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่สิจ๊ะจ้ะใช่จ้ะ
ใช่เพราะอีกอันหนึ่ง
เราคงไม่ให้ทา cleanser ลงไปหลังมือ
เป็น cleanser
นะคะมันคือโลชั่นครับผม ทาแล้ว
และอย่างนี้วิธีการใช้เนี่ยพอมันเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ผมอาจจะยังไม่แน่ใจมันจะสามารถใช้ในช่วงไหนอะไรยังไงได้
อือ หือ ได้ ได้หมดมันเป็น daily use daily use คือใช้ได้ทุกวันจะใช้ส่วนไหนก็ได้จะเป็นทั้งร่างกายทั้งตัวผิวหน้าได้หมดเลยซึ่งตัวนี้เก็บความชุ่มชื้นได้48ชั่วโมงนะบางวันคุณไม่อาบน้ำอ่ะทำงานเสร็จแล้วเหนื่อยอ่ะคุณก็ไม่ต้อง
อ๋อเหรอฮะ
โอ้ยเหมาะเลยอ่ะนี่เขาไม่ค่อยชอบอาบน้ำค่ะ
ผมดูสกปรก
เอาจริงเหรอ
อย่าไปบอกอะไรเขาอย่างนั้นผมแค่ไม่อาบน้ำตอนเช้าเองครับ
อ๋อตอนเช้า
อ่า
งั้นตื่นมาทาได้เลยไม่ต้องอาบน้ำ
เฉยๆ
ล้างหน้านิดนึง
อะไรให้ซึ่งอันนี้เก็บความชุ่มชื้นได้48ชั่วโมงเลยนะ
โอ้
ก็คือ2วันอ่ะพอดีแหละคุณอาบน้ำพอดี
อุ้ยไม่อาบน้ำสองวัน
อย่าไปย้ำเรื่องนั้นเลยฮะ
มันตอบโจทย์คุณนะ
ครับผม
แล้วก็ผิวจะกระจ่างสว่างใสขึ้น
อ่า
สีผิวดู
การผลัดเซลล์ผิ
เป็นการผลัดเซลล์
ใช่
ว
ผิวสำหรับเพนเมื่อกี้เห็นที่ขวดเขาเขีย่นไว้ว่าสำหรับรอยดำ
ใช
ด้วย
ลดรอยดำจากสิวได้ถ้าใช้สม่ำเสมอ
อ่า
แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอได้7วัน
7 วันเลยฮะ
ใช่ แต่ถ้าคุณอาบน้ำทุกวันคุณทาใหม่ทุกวันมันก็จะได้ซึมซาบครีมใหม่ๆเข้าไปไงมันก็จะดีขึ้น
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็ถ้าใครที่แบบเป็นขนคุด
ครับผม
ใช้ได้
อ่า
ดีเลยใครมีปัญหาขนคุดก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
โอเค
กลิ่นเป็นยังไงบ้างอ่ะถ้าเราลองได้แบบทาลงไปแล้วซึมซาบไวเหมือนกันนะเนี่ย
ผมว่าค่อนข้างออร์แกนิกดีหมายถึงว่าไม่ได้มีกลิ่นผสมจากน้ำหอมหรือว่าไม่ได้กลิ่นผสมจากแอลกอฮอล์หรืออะไร
clean clean รู้สึก clean clean
ใช่รู้สึกว่าแบบเนี้ยจะทำให้ปลอดภัยต่อหน้าเราสุดๆเลยครับผม
เราก็รู้สึก clean กับมันไปด้วย
ใช่แล้วผม
นะคะ
เดี๋ยวรบกวนดูแลหมอฟังหน่อยไหมครับหมอฟังตายไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่เลยนะ
เอาล่ะคะยังไม่ตื่นเนาะ
ครับผม
อุ๊ยมาเป็นแก้วเลยอ่ะนี่เลยมา
โอ
ว้าว
้
สุดยอดนี่อุปกรณ์นะ
ครับผม
อ๋อทุกคนก็ทำไปพร้อมกันด้วยใช่ไหมคะ
คะ ใช่ทุกคนจะได้ทำด้วย
แล้วก็มีหลอดทดลองวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม
ใช่อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> กำลังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพิ่งเห็นครั้งแรก
แยกตัวกันเป็นชั้นเลยนะฮะ
ม็อกเทลนะคะม็อกเทลคือสีสันแห่งเครื่องดื่มแต่ว่าทีเนี้ยเครื่องดื่มตัวเนี้ยมันจะเป็น
ครับผม อืม
สีขาวไง
ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นสด100%นะคะถัดไปก็จะเป็นตัวแคนตาลูปค่ะ
ครับ โอเคตาล
อ่านี่
ู
แคนตาลูป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ อือหือ
ถัดไปก็จะเป็นอันนี้จะเป็นซีรัปนั่นเองค่ะซีรัปความ
อ๋อเป็น
สลา
หวานใช่ค่ะ
ไซรัป
ตัวนี้เราก็
โอเค
mix มาให้แล้วนะ เป็นผสมของกีวีกับตัวบลูเบอร์รี่นั่นเองค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเค
ใช่เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเหมือนกับทำการทดลอง
งั้นเราเริ่มเลย
พอเนาะพอแล้วโอเค ได้เพื่อความอร่อยแบบสุดกลมกล่อมนะคะ โอเค แม่เผื่อได้สีมาด้วยสีฟ้า น้องอยากได้สีฟ้าใช่ไหมเห็นใช้หลอดจิ้มลงไป ขอทิชชู่หน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวทีมงานขอทิชชู่ด้วยนะคะ นิดหนึ่งแน่นอนค่ะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะคะยิ่งสองท่านนี้นะคะเราต้องมีทิชชู่นิดนึงนะคะ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะ โอเคสมมติว่าเราใส่ทุกหลอดทดลองของเราเรียบร้อยซึ่งอันนี้เป็นผลไม้สกัดเย็นเนาะเหมือนที่เชฟบอกเลยบอกว่าถ้ามันไม่แยกชั้นเนี่ยแสดงว่ามีส่วนประกอบของอื่นๆที่ไม่ใช่ธรรมชาติแน่นอน Oh is this amazing กลายเป็นสีมิ้นท์คุณสามารถเอาสีฟ้าออกมาได้แค่ไหนด้วยนะคะ เนาะเพราะว่าสีฟ้ามันอยู่ข้างล่างนะคะอาจจะอยู่ที่ปริมาณสีฟ้าด้วย มาแล้วแต่อย่าลืมเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำแข็งก่อนเนาะ ยังเหลือเต็มเลยนี่ เหลือสีฟ้าอีกโอเค สนุกล่ะนะคะดูทรง ได้เลยค่ะทุกท่าน ค่อยๆทำกันไปนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มที่ท่านจะต้องชิมด้วย <laughs> ชอบนะหนึ่งแล้วนี่ไง นี่นะคะ ค่อยๆทำกันตอนนี้ทุกท่านมี activity ที่สนุกสนานกันพอสมควรนะคะก็ ทดลองกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเชฟเราใส่น้ำแข็งนะคะทุกท่านเดี๋ยวเราใช้ที่หนีบน้ำแข็งนะคะหนีบน้ำแข็งใส่แก้วเลยนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรามีโซดาอยู่ข้างๆเราจะใส่ตอนไหนแต่ตอนนี้ใส่น้ำแข็งก่อนนะเชฟเนาะใส่น้ำแข็งก่อนนะคะสักครึ่งแก้วหรือเต็มแก้วเลยคะเชฟเอาเต็มเลยนะคะน้ำแข็งขอเต็มแก้วเลยนะคะ บางท่านเริ่มไม่ใช้ที่หนีบนะคะ เทเลยนะคะทีเดียว อุ๊ยของคุณปามาแล้ว อันนี้อ๋อคุณปาใส่โซดาแล้วด้วยโอเค ก็ว่าทำไมมันดูน้ำเยอะแล้วนะคะก็เทโซดาตามลงไปได้เลยนะคะ เป็น sparkling water เทตามลงไปได้เลย เชฟคะคุณปางกำลังแกะผลไม้ค่ะต้องทำยังไงต่อคะสิ่งนี้ ตกแต่งเฉยๆถ้าอยากได้เปรี้ยวบีบมะนาวลงไปได้ไหมคะ ได้เนาะโอเคสำหรับอื่นๆนะคะที่อยู่ในถ้วยที่เราเตรียมให้นะคะก็จะเป็น decoration นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยบีบได้นะมะนาว โอเค เป็นไงคะฝีมือตัวเอง รับผิดชอบเอง
อร่อยครับ
อร่อย
รสชาติดีครับ
แต่ถ้าให้คุณปางชิมนี่ คำตอบจะเปลี่ยนไปไหม
ผมชิมเองดีกว่า มันอาจจะดูหน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ
safe กว่านะคะ safe กว่า
แต่ว่า มันกินได้อยู่ครับ
กินได้หรือท่านไหนจะทานส้มก็ได้นะคะส้มทานได้นะทุกอย่างทานได้หมดเลยเป็นไงบ้างคะรสชาติถูกอกถูกใจไหมคะถูกใจไหมคะได้อยู่นะโอเค ตรงนะคะ
ผมเพิ่งเห็นบางท่านเพิ่งผสมสีเสร็จเองนะครับผม
<laughs> แต่เราทานกันแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ครับ
เราทานกันแล้วเรียบร้อยนะคะ บางท่านอาจจะแบบค่อนข้าง delicate นิดนึงนะคะใส่ใจรายละเอียดนะคะใส่ใจรายละเอียดได้เลยถ่ายรูปลองชิมโอเคถ่ายรูปลองชิมได้เลย ได้ โอเคค่ะ โอเคได้แก้วเชฟ <laughs> คุณปาได้แก้วเชฟอ่ะสวยเลยอ่ะโอเค เลิศมากค่ะ ได้เลยนะคะ วิดีโอนะคะโบกมือได้หลั่นลาได้ เชฟค่ะเชฟลองประเมินสถานการณ์ตอนนี้สักหน่อยดีไหมคะ
ก็ตังครับก็ตังครับไหนครับไหนครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ อะไรนะครับเรื่องอะไรครับ ยังพูดไม่ได้ครับ ใช่น้องเพิ่งคลอดก็เลยยังพูดไม่ได้ ครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ฉีดเลยฉีดเลยเข้ามาก็ฉีดเลย
โอ้บอกไปแล้ว คนที่โชคดีกว่าที่แต่งให้พวกคุณทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักกันด้วย จริงมะเนี่ย เฮ้ยช่องวันมันเลิศ ช่องวันมันเลิศ ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน แถวบนนะแถวบน รอดูกระทู้เลยหัวข้อพาดข่าวเนี่ย เอางี้ ใจเย็นๆกันนะ